สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 24 กรกฎาคมปี 2566 นะครับผมก็แป๊บๆนะก็จะจบเดือนกรกฎาคมแล้วนะฮะแล้วก็ไปสู่เดือนใหม่นั่นคือเดือนสิงหาคมนะครับผมก็วันนี้นะครับเลยเอามาอัปเดตกันนิดนึงครับว่าสวัสดิการแห่งรัฐรวมไปถึงโครงการอื่นที่ต้องบอกว่าจะมีสิทธิ์หรือได้รับสิทธิ์ในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับผมมีรายการอะไรบ้างนะครับทีนี้ถ้าพูดถึงปีงบประมาณ 2566 ก็จะจบลงนะครับผมเดือนกันยายนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าเหลืออีก 2 เดือนนะคือเดือนสิงหาแล้วก็กันยานะครับผมก็สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็จะสิทธิ์สิ้นลงนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แจ้งกันนะครับผมส่วนในเรื่องของรายละเอียดว่าโครงการนี้นะครับจะมีต่อจะมีสมัครใหม่หรือนะครับจะทำอย่างไรอันนี้เดี๋ยวติดตามกันแน่นอนครับเพราะว่าก็เป็นคำถามอยู่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยนะครับผมการจัดตั้งรัฐบาลก็ยังไม่สำเร็จนะครับนะการที่เราจะเดินหน้าโครงการอื่นเนี่ยก็ยากเหลือเกินนะครับผมเดี๋ยวไงติดตามข้อมูลรายละเอียดมาพูดคุยกันครับสำหรับสิทธิสวัสดิการอื่นๆนะครับผมที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เข้มข้นแน่นอนนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเรามาพูดคุยสำหรับเดือนสิงหาคมนะครับถ้าเราดูตารางปฏิทินที่จะมีการแจกจ่ายรายละเอียดสิทธิสวัสดิการต่างๆนะครับผมก็มาดูกันครับเริ่มจากวันที่ 1 สิงหาคมครับก็ตามที่หลายท่านรับทราบคนที่ได้รับสิทธิ์นะครับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับใช้ผ่านบัตรประชาชนกลุ่มปกติครับก็จะได้รับ300 บาทมีกลุ่มอุทธรณ์นะครับผมที่อยู่ในช่วงระหว่าง 27 มิถุนาถึง 26 กรกฎาคมครับถ้ายืนยันตัวตนสำเร็จในรอบนี้จะได้รับย้อนหลัง 4 เดือนบวกกับเดือนสิงหาคมรวมแล้วจะได้รับ 1,500 บาทนะครับผมนะอันนี้ก็ไม่น้อยครับผมในเรื่องการได้รับย้อนหลังสำหรับกลุ่มยื่นอุทธรณ์สิทธิ์นะครับแต่สำหรับกลุ่มที่ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะครับแล้วก็อยู่ในกรอบกำหนดนะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าไม่ได้ย้อนหลังนะก็จะได้รับแค่300 บาทเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นลักษณะนะครับให้เรารับทราบด้วยกัน3กลุ่มเลยคือกลุ่มใช้ปกติก็300นะครับกลุ่มยื่นอุทธรณ์ย้อนหลัง4เดือนบวกกับเดือนสิงหารวมแล้วก็ได้รับเท่าไหร่ครับ5เดือนส่วนกลุ่มที่ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จแล้วก็มายืนยันตัวตนสำเร็จเนาะตามกรอบแล้วใช้สิทธิ์ใน1สิงหาคมอันนี้ได้รับแค่300 บาทเดี๋ยวไปดูการแจกแจงตรงนี้นะครับสำหรับในส่วนของรายการต่อมาค่าเดินทางก็750 บาทเหมาจ่ายนะครับค่าก๊าซหุงต้มก็3เดือนนะ80 บาทนะครับในส่วนของนะครับโครงการที่ช่วยเหลือนะครับกลุ่มเปราะบางได้แก่เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจนถึง6ขวบเนี่ยอันนี้ก็ได้รับ600 บาทนะครับก็วันที่10สิงหาคมเบี้ยผู้สูงอายุนะครับผมตามขั้นบันไดนะก็คือ600 700 800และก็ 1,000 บาทนะก็จะได้รับวันที่10สิงหา เบี้ยผู้พิการนะครับผมเนาะก็จะได้รับนะครับวันที่ 10 สิงหาเช่นเดียวกันนะครับที่กระทรวงพัฒนาสังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์ได้มีการระบุปฏิทินนะครับในเรื่องของการจ่ายเงินกลุ่มนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มนะครับในส่วนของค่าน้ำค่าไฟนะครับตามที่แบ่งปันไปเนาะก็เกิดขึ้นสำหรับคนที่ลงทะเบียนแล้วถ้าได้รับสิทธิ์เนี่ยก็จะมีระบุนะครับรายละเอียดไว้ที่บิลนะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำหรือค่าไฟก็แล้วแต่นะครับชัดเจนเนาะค่าไฟก็ไม่เกิน315 บาทค่าน้ำประปาก็ไม่เกิน100 บาทตามลำดับนะครับก็ประมาณวันที่18โดยคร่าวๆหรือว่ารอบบิลของเดือนนั้นๆนะครับนะก็เป็นลักษณะที่หลายท่านนะครับได้รับสิทธิ์อยู่แล้วนะครับก็เช็คแค่นะครับบิลตรงนี้แหละนะฮะว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่อย่างไรนะครับผมต่อมาประมาณวันที่20 สิงหาคมครับอันนี้ก็เป็นเบี้ยเพิ่มผู้พิการสำหรับผู้ที่มีบัตรผู้พิการด้วยแล้วก็ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับผมก็จะมีการโอนเงินเข้าให้อีก200 บาทนะครับผมนะโดยการที่โอนเข้าสู่บัญชีที่ผูกด้วยนะครับผมหมายเลขบัตรประชาชนเนาะเป็นพร้อมเพย์นะครับแล้วก็31 สิงหาคมนะครับอันนี้ก็จะได้รับนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรกลุ่มคนที่อยู่ในมาตรา33มาตรา39นะครับที่ส่งเงินสมทบตามเกณฑ์กำหนดนะอันนี้ก็ได้รับเริ่มต้นนะครับบุตร1คนเนี่ยก็800บาทสูงสุดเนี่ยครับบุตร3คนเลยก็ 2,400 บาทนะครับสำหรับในส่วนของ31 สิงหาคมอันนี้ก็เป็นลักษณะนะครับตารางวันนะครับนะของเดือนสิงหาคมแล้วก็รายการต่างๆรวมไปถึงในเรื่องของนะครับเงินที่จะนะเข้าให้ท่านนะครับได้ใช้สิทธิ์นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ตามที่แบ่งปันไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับเหลือแค่2เดือนนะสำหรับกลุ่มผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็คือเดือนสิงหาแล้วก็จบที่เดือนกันยายนตามลำดับนะครับผมนี้ก็เป็นในเรื่องของปีงบประมาณ 2566 นะครับผมก็แจ้งกันนะให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับทีนี้เรามาแจกแจงรายละเอียดนะครับนะการเจาะลึกลงมานิดนึงสำหรับในเรื่องของกลุ่มผู้ที่อยู่ในนะครับ กลุ่มอุทธรณ์สิทธิ์นะที่ได้รับนะครับในเรื่องของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าเราดูในเรื่องของตารางจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังแจ้งเนี่ยนะครับถ้าเรานะครับผมไปอุทธรณ์สิทธิ์มาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มีสถานะปรากฏในเรื่องของนะครับด่านที่2ก็คือคุณสมบัติผ่านแล้วท่านเนี่ยไปยืนยันตัวตนตามกรอบรอบเวลานี้นะก็คือ27มิถุนาถึง26นะครับกรกฎาคมนะวันนี้วันที่24ก็เหลืออีก2วันลองดูว่าท่านไหนนะครับไปยืนยันตัวตนในกรอบนี้ท่านก็จะได้รับสิทธิ์นะครับในวันที่1สิงหาคมตามปกตินะก็คือรอบนะครับของเดือนสิงหาคมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะจ่ายย้อนหลังให้ท่านก็คือเดือนเมษาจนถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับ4เดือน บวกกับนะครับเดือนปัจจุบันที่ท่านใช้สิทธิ์ก็คือสิงหารวมแล้วจะเป็น5เดือนเพราะฉะนั้นนะครับ5เดือนคูณ300ก็จะได้รับสูงสุด 1,500 บาทสำหรับการโอนเงินเข้าอะไรครับบัตรประชาชนนะครับไปใช้สิทธิ์ในการรูดซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้าราคาประหยัดนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่แจ้งให้กับทุกท่านรับทราบนะฮะ ส่วนกลุ่มอุทธรณ์สิทธิ์อีกนะครับถ้าในช่วงดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับท่านอาจจะไม่ทันสำหรับการยืนยันตัวตน นะครับไปยืนยันตัวตนสำเร็จความหมายคือนะครับผลการอุทธรณ์ผ่านแล้วไปยืนยันตัวตนครับในกรอบของวันที่ 27 กรกฎาคมถึง 26 สิงหาคมอันเนี้ยนะครับท่านจะได้ใช้สิทธิ์ในรอบนะครับ1 กันยายนนะในรอบของ 1 กันยายนนะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง 5 เดือนบวกกับเดือนปัจจุบันอีกเป็น 6 เดือนนะฮะท่านครับนี่คือเป็นลักษณะของกลุ่มอุทธรณ์สิทธิ์นะได้รับสิทธิ์แน่นอนนะแต่ว่าท่านจะต้องดูด้วยว่าผลการอุทธรณ์นะครับเกี่ยวกับคุณสมบัติผ่านหรือไม่อันนี้ต้องด่านที่2ตรงนี้ต้องขีดเขียวแบบนี้ก่อน แล้วค่อยไปทำการยืนยันตัวตนก็คือให้มันมีเขียวในส่วนของนะครับด่านที่3ก็คือตรงนี้ที่ธนาคาร3ธนาคารกำหนดนะครับแต่ว่านะอาจจะต้องไปที่ธนาคารนะครับในส่วนของกรุงไทยเป็นหลักละนะฮะเพราะว่าธนาคารนี้ก็จะดูแลกันในเรื่องของการยืนยันตัวตนเนี่ยยาวเลยนะครับผมก็แจ้งกันประมาณนี้ก่อนสำหรับกลุ่มอุทธรณ์สิทธิ์นะลองติดตามข้อมูลตรงนี้นะครับ ต่อมาครับสำหรับในเรื่องของกลุ่มปกติที่ยืนยันตัวตนนะย้ำนะครับคือกลุ่มปกติแต่ว่าท่านเนี่ยอาจจะยืนยันตัวตนนะครับนะล่าช้าถ้าเราดูตามกรอบก่อนนะครับผมนะในลักษณะของก่อนหน้านะครับผมที่ใช้สิทธิ์นะก็คือเดือนปัจจุบันนี้คือเดือนกรกฎาคมใช่ไหมครับท่านอาจจะใช้สิทธิ์ตามปกติอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าในกรณีที่กลุ่มปกตินี้ท่านไปยืนยันตัวตนนะย้ำนะครับหลัง 27 มิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยนะครับท่านก็จะใช้สิทธิ์ในเดือน 1 สิงหาคมถูกไหมอันนี้ตามรอบของเขาแต่สิ่งที่จะได้รับก็คือแค่300 บาทเพราะว่าจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แจ้งกันสำหรับกลุ่มปกติแต่ยืนยันตัวตนนะครับผมตามกรอบล่าช้านะครับผมก็คือ 27 มิถุนายนเป็นต้นไปนี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องรับทราบเช่นเดียวกันเนาะไม่ได้มีย้อนหลังเหมือนกลุ่มอุทธรณ์สิทธิ์ตะกี้นี้แยกกันนะทำความเข้าใจนะครับผมให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ ต่อมาครับผมในเรื่องของกลุ่มเปราะบางนะครับผมที่จะได้รับก็คือ3กลุ่มนะครับก็มีระบุตามปฏิทินนะฮะอย่างที่บอกไปครับว่าประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ก็จะสิ้นสุดนะครับผมเดือนกันยายนเพราะนั้นก็เหลือแค่2เดือนครับสิงหากันยานะฮะที่จะได้รับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนสิงหาคมก็ระบุครับวันพฤหัสที่10สิงหาคมที่จะมีการโอนเงินเข้าให้นะครับผม3กลุ่มนะกลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึง6ปีนะที่จะได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดอันนี้ก็600บาทต่อเดือนนะครับกลุ่มผู้พิการนะครับก็จะได้รับเบี้ยพิการนะครับอันนี้ก็แบ่งเป็น2กลุ่มในนี้อีกในสำหรับวันที่10นี้ก็จะได้รับนะครับ 1,000 บาทต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า18ปี นะครับถ้าในส่วนของมากกว่า 18 ปีนะครับได้รับเบี้ยประกัน 800 บาทนะครับส่วนกลุ่มนี้ถ้ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับอีก200 บาทประมาณวันที่ 20 สิงหาคมนะอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มผู้สูงอายุนะครับผมอันนี้ก็ 60 ปีขึ้นไปซึ่งก็จะมีในเรื่องของกรอบเกี่ยวกับการจ่ายนะครับยังปกติอยู่นะยังไม่ได้มีความคืบหน้าหรือว่าเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับอายุ 60-69 ปีครับ600 บาทต่อเดือน 70-79 ปี 700 บาทต่อเดือน 80-89 ปีรับ 800 บาทแล้วก็อายุมากกว่า 90 ปีขึ้นไปรับ 1,000 บาทอันนี้คือกลุ่มที่จะได้รับนะครับนะของผู้สูงอายุตามเกณฑ์ตามปกตินะครับเราเคยมีออกข่าวสำหรับกลุ่มนี้ด้วยเนาะว่าทางด้านของกระทรวงการคลัง จะมีการพิจารณากลุ่มผู้ที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแต่ว่ามีฐานะนะครับผมอันนี้ก็อาจจะมีการพิเคราะห์พิจารณานะครับตามบทกฎหมายอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการตัดสิทธิ์สำหรับกลุ่มผู้ที่มีฐานะหรือว่าเขาเรียกว่ามีปัจจัยในเรื่องของการดำรงชีพในช่วงของผู้สูงอายุเพียงพออยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็มีหนึ่งข่าวที่เคยออกไปเดี๋ยวไงติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของรายละเอียดนี้นะครับผมเดี๋ยวมีความคืบหน้าก็พูดคุยกันนะครับผมนะครับต่อมาครับเรื่องสุดท้ายนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 หรือว่ามาตรา 39 ที่ท่านเนี่ยมีการจ่ายเงินสมทบนะครับมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือนภายในระยะเวลา 36 เดือนก่อนเดือนที่มีสิทธิ์รับประโยชน์ทดแทนเพราะฉะนั้นถ้าท่านเข้านะครับในเรื่องของแอปพลิเคชัน SSO Connect ก็จะมาปรากฏในเรื่องของรายละเอียดแจกแจงนะครับเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเงินชราภาพถูกไหมเงินสมทบผู้ประกันตนการเบิกสิทธิประโยชน์นะครับนะอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับก็ต้องบอกว่าแอปเดียวครบจบอยู่ที่นี่สะดวกจริงๆนะครับในแอปนี้จะเปลี่ยนธนาคารนะครับที่จะให้ดูแลในเรื่องของอะไรครับสิทธิประกันสังคมก็สามารถทำได้นะครับผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับไฮไลท์สำคัญครับเวลาเราเข้ามานะครับเขาก็ต้องให้ท่านใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็รหัสผ่านเข้าสู่ระบบส่วนท่านไหนยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ลงทะเบียนตรงนี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้มีความซับซ้อนเมื่อกดเข้าสู่ระบบมาแล้วก็จะมาปรากฏหน้ารวมนะครับปรากฏนะครับยอดเงินสมทบชราภาพรวมทั้งหมดเท่าไหร่สิทธิธนกรรมคงเหลือปกตินะถ้ายังไม่ได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้ก็จะเป็น900นะครับผมแล้วก็มีรายละเอียดแจกแจงอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราเข้านะครับในเรื่องของการเบิกสิทธิประโยชน์นะฮะก็จะมาขึ้นตรงนี้แหละนะที่หลายท่านอาจจะยื่นรับไปแล้วอันนี้บุตร1คนครับรับ800บาทแต่ว่าในเรื่องของการยื่นรับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยสูงสุดได้ถึง3คนนะก็คือ 2,400 บาทตามลำดับนะครับในเรื่องของปฏิทินแจกแจงนะครับประจำเดือนนะครับเขาก็จะระบุตั้งแต่เดือนมกราคมไล่มาเรื่อยๆว่าวันที่ไหนเดือนไหนพศใดนะครับช่องทางรับเป็นสิทธิประโยชน์ของเงินสงเคราะห์บุตรนะครับประเภทสิทธิประโยชน์นะครับหรือว่าจำนวนเงินเนี่ยได้รับเท่าไหร่สะสมจำนวนเท่าไหร่แล้วนะครับถ้าเราดูนะครับเดือนล่าสุดปัจจุบันคือเดือน 7 ก็จะระบุชัดเจนครับ31ถูกไหมฮะกรกฎาคมปี 2566 ก็จะมีการโอนเข้าให้ 800 บาทนะครับส่วนเดือนสิงหาคมก็เช่นเดียวกันครับก็จะมีการแจกแจงตรงนี้เพิ่มเติมตามตารางนะครับก็คือ31สิงหาคมปี 2566 ก็จะมีการโอนเงินเข้าให้ตามลำดับเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาอัปเดตสิทธิสวัสดิการนะครับคร่าวๆนะของเดือนสิงหาคมน่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไงมีความคืบหน้าอื่นใดหรือว่ามีนะครับรายการอื่นที่เพิ่มเติมเสริมขึ้นมานอกเหนือจากนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตเพิ่มเติมกันแน่นอนเนาะส่วนท่านไหนมีข้อมูลก็นำมานะครับพิมพ์แบ่งปันใต้คลิปได้เดี๋ยวหาข้อมูลแล้วก็อัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ